สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
มาถึงจุดแตกหักอีกครั้งหนึ่งครับการเมืองไทย 31 ตุลานี้ทั้งฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็จะผลักดัน ให้พรบนิรโทษกรรมผ่านวาระ 2-3 สุดซอยไปเลยครับ ขณะที่ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์ก็เป่านกหวีดออกมาบอกว่า ต้อง ประท้วงกลางถนนเพราะในสภา สู้ไม่ได้ ขณะที่ประชาชนกลุ่มต่อต้านก็จะรวมตัวกันเพื่อที่จะ คัดค้านจนถึงที่สุดฝ่ายรัฐบาลก็ดูเหมือนว่า จะไม่สามารถที่จะเอา ฟืนออกจากไฟได้ แกนนำพรรคเพื่อไทยยืนยันครับว่ายังไงยังไงก็ต้องให้ผ่าน ลูกพรรคที่ไม่เห็นด้วยก็ต้องยกมือให้ ขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มไม่เห็นด้วย กับที่จะมีการนิรโทษกรรมยกเข่ง ที่คุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพประชาธิปัตย์ได้ประโยชน์ด้วย ฝ่ายต่อต้านก็บอกว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณทักษิณชินวัตรได้ประโยชน์คือไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้นรวมไปถึงคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องคอร์รัปชันด้วย ฉะนั้นทั้งหมดก็แปลว่าบัดนี้เรามาอยู่ตรงเหวอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เป็นเรื่องน่าเศร้า ความวุ่นวายสับสนจะเกิดขึ้นอีกระลอกหนึ่งการเผชิญหน้าจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ด้านอื่นๆของประเทศชาติเศรษฐกิจสังคมปั่นป่วนอีกรอบหนึ่ง ทำไมจึงมาถึงจุดนี้ได้ครับทำไมเราจึงมายืนอยู่ตรงขอบเหวอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่านักการเมืองเล่นเกม ทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายค้าน และรัฐบาลเองซึ่งอยู่ในฐานะที่จะต้องสร้างความปรองดองที่จะต้องไม่ให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่ ก็ดูเหมือนว่า จะตีกันเชียงครับ ไม่ทำอะไรที่จะไป นาวโน้มให้พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคของตนนั้น ถอนร่างพรบนี้ออกมา พูดจากันทุกฝ่าย เพราะว่าในบางตอนบางเรื่องร่างแรกๆของนิรโทษกรรมนั้นดูเหมือนว่าหลายๆฝ่ายก็พอจะยอมรับได้ครับถ้าหากเป็นการนิรโทษกรรมผู้ที่ไปร่วมประท้วง ทำผิดเพราะความเชื่อทางการเมืองไม่ใช่ความผิดเรื่องคอร์รัปชัน ไม่ใช่ความผิดที่คนสงสัยว่าจะต่อเนื่องมาถึงคดีอื่นๆที่กระทบรัฐบาลด้วยซ้ำไป ฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องมาเจอกับประเด็นที่ประเทศไทยไม่ควรจะเจออีกนั่นก็คือ ความตึงเครียด ความขัดแย้ง ที่ทำท่าจะรุนแรง ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะฝ่ายที่โยนฟืนเข้าไปในไฟคือพรบนิรโทษกรรม ถ้าไม่ถอนฟืน ออกมาจากไฟแล้วก็ น่ากลัวครับ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม